ทายาทจัดการมรดกแอบโอนให้ตัวเองแล้วขายไปคนนอกพี่น้องมาเจอบอกเฮ้ยทำยังไงถึงจะได้มรดกเราคืน เงินทองถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใครแม้แต่พี่น้องเมื่อพ่อแม่ถึงแก่ความตายลงมือใครยาวสาวได้สาวเอาก็ต่างที่จะตักตวงผลประโยชน์ในตรงนี้ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนหามา เอาคนเดียวไม่พอไม่แบ่งให้พี่ให้น้องตรงนี้นะฮะหลายคนก็ถือว่าไม่ได้สนใจพ่อแม่ตายก็ปล่อยทิ้งไว้พอมาตรวจเจอปั๊บเอาละจัดการเป็นของตัวเองขายข้ามไปคนนอกพอเราไปทวงคืนบอกขาดอายุความฟ้องไม่ได้แล้วเกิน5ปีแล้ว10ปีแล้วตรงนี้เขาอ้างได้จริงเหรอ ในเรื่องของการแอบยักย้ายยักยอกทรัพย์มรดกตรงนี้นะฮะถ้ามาจับกันด้วยกฎหมายอันแรกล่ะถ้ามองในเรื่องกฎหมายอาญาแน่นอนยักย้ายถ่ายเททรัพย์มรดกปิดบังซ่อนเร้นตรงนี้ถือว่ายักยอกผู้จัดการยักยอกทรัพย์มรดกมีโทษจำคุกได้เลยแต่ในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยทำยังไงจะได้คืน เบื้องต้นในส่วนของกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์การที่พ่อแม่เสียชีวิตลงปกติคนที่มีสิทธิ์รับมรดกนั่นคือทายาทตามมาตรา 1629 ผู้สืบสันดานอันดับ 1 2 บิดามารดา 3 พี่น้องร่วมบิดามารดา 4 พี่น้องร่วมแต่บิดาหรือมารดา 5 ปู่ย่าตายาย 6 ลุงป้าน้าอา ตรงนี้คือจะตกทอดทันทีเมื่อตายปั๊บตกทอดมาเลยคนที่มีสิทธิ์ได้รับนั่นคือเป็นทายาทจะได้รับทันทีเป็นเจ้าของร่วมทันทีเลย ทีนี้กรณีว่ามีการตั้งผู้จัดการมรดกปกติจะยื่นฟ้องไปที่ศาลเมื่อศาลตั้งแล้วนะฮะโดยปกติก่อนตั้งก็จะมีหนังสือแจ้งให้ทายาททราบเรียกทายาทเข้ามาให้ความยินยอมหรือแม้บางคนก็ไปโกหกศาลบอกพี่น้องยินยอมหมดแล้วศาลท่านบางครั้งบอกเห็นส่งหมายหรือผ่านเลยหรือบางครั้งศาลท่านตรวจไม่เจอก็แอบได้ตั้งเป็นผู้จัดการมรดกโดยที่บางครั้งลายเซ็นของพี่น้องยังไม่ครบนะ ทีนี้เมื่อมีอำนาจในการเป็นผู้จัดการมรดกแล้วนะฮะตามคำสั่งศาลสามารถโอนให้ตัวเองในฐานะผู้จัดการโอนให้ตัวเองในฐานะส่วนตัวหรือโอนขายไปเลยโอนจำนำจำนองขายฝากเอาไปกู้ยืมได้ทั้งหมดเลย จึงเกิดการที่โลภมากนะฮะโอนใส่ชื่อตัวเองเลยไม่แบ่งพี่แบ่งน้อง ทีนี้ในส่วนของตามกฎหมายจริงๆแล้วอายุความในการฟ้องเมื่อมีการตั้งผู้จัดการมรดกจะต้องอยู่ภายใต้มาตรา 1733 วรรค 2นั่นคือกรณีคดีที่มีการตั้งผู้จัดการมรดกจะต้องฟ้องภายใน5ปีนับแต่การจัดการมรดกเสร็จสิ้น แต่กรณีการจัดการมรดกเสร็จสิ้นนั่นคือคุณต้องเป็นผู้จัดการแล้วแบ่งแต่แบ่งไม่ให้พี่น้องทุกคนก็ต้องถือว่ามีการจัดการนั่นคือนับไปเลย5ปีนับแต่โอนที่ดินแปลงสุดท้ายออกไป แต่ถ้ากรณีบอกคุณเป็นผู้จัดการจริงแต่คุณโอนให้คุณในฐานะส่วนตัวแล้วก็โอนขายไปคนนอกถือว่าคุณยังไม่แบ่งใครยังไม่เกิดการจัดการตรงนี้จะถือว่าอายุความยังไม่เริ่มนับเลยนะครับเพราะว่าคุณยังไม่มีการจัดการการที่คุณเป็นผู้จัดการมรดกแล้วถือครองนั่นคือผู้จัดการคือผู้มีหน้าที่ทำการ ก็คือถือครองแทน ตราบใดที่คุณเป็นผู้จัดการแล้วคุณโอนเอาแล้วขายคนอื่นโดยที่พี่น้องทุกคนยังไม่ได้ก็ต้องถือว่าการจัดการยังไม่เสร็จสิ้นอายุความยังไม่เริ่มนับ นอกจากนี้คนนอกบอกเฮ้ยไม่รู้เรื่องสุจริตเสียค่าตอบแทนศาลท่านมองว่าในเมื่อผู้จัดการนะฮะเป็นผู้ที่ไม่มีอำนาจเพราะเมื่อเสียชีวิตลงปั๊บพ่อแม่เสียชีวิตลงปั๊บทุกคนจะเป็นเจ้าของร่วมการที่คุณเป็นแค่ผู้จัดการไม่ใช่เจ้าของแต่คุณเอาไปขายศาลมองว่าการซื้อทรัพย์โดยที่ไม่ได้ซื้อจากเจ้าของที่แท้จริงบอกให้ไม่ชอบ ศาลฎีกาไม่เอาด้วยถือว่าผู้โอนไม่มีสิทธิ์ผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอนเมื่อคนโอนไปไม่ใช่เจ้าของคุณผู้รับโอนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ทรัพย์เพราะเจ้าของทรัพย์ไม่ได้ขายให้คุณนะตรงนี้ศาลฎีกาก็พิพากษายกเพิกถอนในส่วนของสัญญาซื้อขายกลับมาเป็นกองมรดกและแบ่งให้เราได้ทันทีนั่นคือกรณีผู้จัดการโอนให้ส่วนตัวตัวเองและไปโอนขายเราสามารถที่ฟ้องได้ไม่มีอายุความและสามารถที่จะฟ้องเพิกถอนได้โดยคนนอกอ้างสุจริตสู้ไม่ได้ด้วย ในเรื่องนี้มีฎีกานะฮะฎีกาใหม่เลยนะปี 2565 เป็นฎีกาที่ 2295/2565 จำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกมอบอำนาจให้จำเลยที่ 2 จดทะเบียนโอนขายที่ดินให้จำเลยที่ 3 แล้วเบียดบังเอาเงินที่ขายไปเป็นประโยชน์ของตนเอง ถือไม่ได้ว่าเป็นการจัดการมรดกโดยทั่วไปเพื่อแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทตามอำนาจหน้าที่ผู้จัดการตามมาตรา 17119 แม้จำเลยที่ 1 จะกระทำการโดยอาศัยสิทธิการเป็นผู้จัดการมรดกก็ไม่อาจกระทำได้หากไม่ได้รับความยินยอมจากทายาท แม้จำเลยที่ 3 ซื้อที่ดินพิพาทโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่จำเลยที่ 3 ก็ไม่ได้สิทธิ์ครอบครองในที่ดินเพราะจำเลยที่ 3 ซื้อจากจำเลยที่ 1 ซึ่งขายที่ดินโดยไม่ใช่เป็นการกระทำอันจำเป็นเพื่อจัดการมรดกทั่วไปตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้การกระทำของจำเลยที่ 3 ไม่มีสิทธิดีกว่าจำเลยที่ 1 ผู้ขาย นั่นคือศาลให้เพิกถอนได้แม้กระทั่งว่าโอนไปแล้วและก็โอนกลับมานะฮะคนขายทนที่มาซื้อแม้นสุจริตเสียค่าตอบแทนก็ไม่ได้รับการคุ้มครอง และในส่วนอีกฎีกาหนึ่งก็คือฎีกา 5051/2549 41 ที่ดินพิพาทเป็นทรัพย์มรดกคอเมื่อคอถึงแก่ความตายจำเลยได้ยื่นขอเป็นผู้จัดการมรดกตั้งจำเลยที่1เป็นผู้จัดการซึ่งศาลได้มีคำสั่งให้จำเลยที่1เป็นผู้จัดการมรดกจำเลยที่1ได้ใส่ชื่อตนเองในฐานะผู้จัดการมรดกลงในหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่ดินถือได้ว่าจำเลยที่1ครอบครองที่ดินแทนทายาทอื่นๆทุกคนเมื่อจำเลยที่2และจำเลยที่3รับโอนที่ดินพิพาทจากจำเลยที่1ก็ต้องถือว่าจำเลยที่2และที่3ครอบครองที่ดินพิพาทแทนทายาทอื่นเช่นกันโจทก์ในฐานะทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกจึงมีสิทธิ์เรียกร้องให้แบ่งที่พิพาทได้ตามมาตรา 1748 วรรค 1โดยไม่มีอายุความ ถือว่าไม่มีการจัดการไงศาลจึงถือว่าไม่มีอายุความเมื่อการจัดการยังไม่เริ่มเลยคุณโอนใส่ชื่อตัวเองแล้วโอนข้ามให้คนอื่นศาลบอกว่าอายุความไม่เริ่มนับนะฮะดังนั้นต่อไปเราไปตรวจสอบที่บ้านกลับไปเจอนะมรดกบอกให้ไม่ได้แบ่งสักทีไปตรวจเจอปั๊บบอกให้เอาคนเดียวแล้วโอนขายคนนอก ฟ้องได้เลยฟ้องเรียกคืนไม่มีอายุความฟ้องเรียกจากคนนอกได้เลยเพราะคนที่ขายให้คุณไม่ใช่เจ้าของไม่มีสิทธิ์คนซื้อไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอนนะฮะฟ้องทันที